Hmm. Weh, duduk mana? Hak ni tak ada. Hmm.
Oh, ni pelah dah.
Ada. Hmm, okey.
Ha, lepas tu ayah buat sebatang kena pelah mana tek? Ha.
Oh, ni belah ni. Ni make go to.
Hmm.
Make go to. <coughs> Ya.
Hmm.
Ready ni boleh hak. Hmm.
โอเคครับวิธีเปิดนะครับให้เปิดที่ ขั้นที่สองของไม้นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับถ้านับจากข้างบนนะครับหนึ่ง สองให้ถือไม้ อันที่สองนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็อันที่สองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึงนี่มันจะเข้าอัตโนมัติของมันอยู่แล้วนะครับ อ่าแล้วก็ถือให้สุดแล้วก็แนบแล้วก็มาวางพลิกอย่างเงี้ยครับ อ่าอันนี้คือแบบแรกเนาะ แล้วก็ส่วนแบบที่สองนะครับให้เราย่อนิดนึง นี่ให้เรายกค่อยๆยกนะครับแล้วก็มันก็จะมีช่องว่าง ระหว่างกันนะครับแล้วก็ นี่แล้วก็ค่อยๆมาวาง ล็อกนี้ครับ นี่ แบบนี้เหมาะสำหรับ ลูกๆนะครับ อ่าส่วนแบบที่สามให้เราทำแบบแรกเลยนะครับดึงให้สุด อ่าแบบแรกเป็นแบบนี้นะครับส่วนแบบที่สามวิธีก็คือเราเราเอามือสองข้างของเรานะครับ มากดวางแบบนี้นะครับ นี่มาแบบนี้แล้วก็มาวาง แบบนี้นะครับ มันก็เลยได้แล้วล่ะมันก็จะเข้าล็อกแบบนี้นะครับ อ่ามีอะไรก็สอบถามได้นะครับขอบคุณครับ